ครับผม หลังจากที่เขาขุดมาเรียบร้อย เขาก็เลือกเอาแต่ หัวมันเนาะนี่ครับผม ไอ้ที่เป็นนี่
ไม่ปลูก
อันนี้เอาไว้ปลูกนะครับ ผมนี่อันนี้ครับผมเดี๋ยวเราก็เอาไว้กิมใหม่ เอาไว้ปลูกใหม่เนาะเขาเรียกว่านอกำลังสวยเลย เขาก็เลือกเอาแต่หัวนี่ครับผม เด็ดเอาแต่สวยอย่างนี้เนาะ แล้วเขาก็จะเอาไป เป็นเครื่องแกงเขาเนาะ ถ้าเป็นพวกผัดพริกแกงผัดอะไรก็ได้เนาะ ซอยเล็กๆครับผมกระชายเนาะ นี่เนาะครับผมเดี๋ยว เอาก็เด็ดเอาก่อน นี่ครับผมบริเวณนี่ครับผม ถ้าขุดไปเดี๋ยวเขาก็มันจะพอปลูกไหมอันนู้นนอแดงๆครับผม แดงเต็มเลย เขาปลูกไว้จะ ทำอาหารนะครับผมเพราะว่ามันเป็นอาหารเนาะ กระชายครับผม เดี๋ยวเขาค่อยไปค่อย ชมนะครับผมว่า เครื่องแกงส้มมีส่วนผสมอะไรบ้าง เราจะทำให้ดูนะครับผมว่ามี ส่วนผสมอะไรที่ใส่แกงส้มแล้วก็แกงแบบไหนเนาะครับผม เพราะแกงส้ม แต่ละที่แต่ละบ้าน แต่ละภาคแกงไม่เหมือนกันครับผมเราก็มาดูว่าสูตรใครสูตรมันเนาะ สูตรบ้านไหนจะอร่อยครับผมแต่ บ้านไหนแกงก็อร่อยหมดครับผมเพราะว่า เป็น เขาเรียกว่าไงนะเป็นอาหารพื้นบ้านครับผม ตามบ้านเนาะ นี่ก็ใช่ครับ อยู่หลังบ้านนี่แหละครับผมไม่ได้ไปอยู่ไหนหรอก วันนี้ครับว่าได้ออกไปตลาดไปไหนเนาะครับ คนปลูกคนหาเองนี่แหละ คอกนา จอบนี่เนาะ นี่แหละครับผม แม่บ้านสายกระชาย แกะ จะแกงส้มอะไร
แกงส้มผักบุ้ง
ผักบุ้ง
ใช่
ชอบไล่แกงส้มผักบุ้งครับผม อร่อย เมื่อคืนนี้ เขาทำต้มจับฉ่ายที่กระทะใหญ่ๆนะครับผม ผลปรากฏว่า ตอนกลางคืนเต็มกระทะครับผม ตื่นเช้ามา เหลือไม่ถึงถ้วยครับเนี้ยนิดเดียวไม่รู้ เพื่อนๆคนไหนมาตักเปล่า <laughs> อร่อยครับผมบดเกลี้ยงเลยนะครับผมนี่แหละ เดี๋ยวก็จะทำใหม่นะครับผมต้มจับฉ่ายเพราะว่าเตรียมไว้บดละของเพราะว่าชอบทานกันเนาะ แบบว่าต้มจับฉ่ายมันก็อร่อยครับผม อร่อยแล้วก็กินแล้วก็ย่อยง่ายอร่อยด้วยนะครับผม มันมีประโยชน์ด้วยเนาะ ดูว่าแกะ นี่แหละครับผมประมาณนี้เนาะ วันนี้เราเป็นคลิปยาว เราก็มาหา เอากระชายเด็ดก่อนครับผมเด็ดกระชายก่อน เอาไปแกงส้มแล้วครับผม ครับผม เดี๋ยวไปรอดูตอนเราเอาไปแกงกันครับผม ขอบคุณครับ